อ่าครับสรุปที่เราไปสามหลังนะครับ หลังแรกของเราที่ว่าไปสัมภาษณ์กับผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านนะครับ คือมัน เกิดขึ้นมันเป็นปัญหาสังคมนะครับ ที่ว่าเกิดขึ้นอยู่ทุกๆปี แล้วเรื่องนี้มันเกิดมานานแล้วครับ คือมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโฉนดที่ดิน เกี่ยวกับ การคอร์รัปชันนะครับ ของข้าราชการบ้านเมืองนะครับ บ้านหลังที่สองของเราเราก็ได้รู้จัก วิถีชีวิตของบ้านว่าเขาคิดยังไงกับคอร์รัปชัน เขาบอกว่าคอร์รัปชันคือการโกง ถ้าเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลง เขาชอบไหม เขาชอบครับ เขาอยากให้เปลี่ยนแปลง แต่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไง มาบ้านหลังที่สามเนี่ยครับ เขาให้คำจำกัดความกับคำว่าคอร์รัปชันโดย ผู้เฒ่าผู้แก่ของบ้านเราเนี่ยแหละครับ ที่ให้คำจำกัดความของคอร์รัปชันว่า มันเกิดจากความอยากของคน เกิดจากกิเลสส่วนบุคคล เกิดจากความไม่พอของบุคคล ถ้าบอกว่าอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงไหมครับ แกบอกว่าอยากให้เปลี่ยนแปลง อยากให้คนรุ่นหลังเปลี่ยนแปลง ดี จะได้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น บ้านเมืองเป็นสุขขึ้น มีความเจริญเข้ามาในบ้านเมืองของพวกเราครับผม
มีการทำถนนที่ทำมาตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีก็พี่เขาก็ฝากถึง ผู้มี ส่วน ช่วยตรงนี้พี่เขาฝากมาบอกว่ากินน้อยๆหน่อย ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ พัฒนา พื้นที่โขงเจียม แล้วก็อยากจะให้โขงเจียมนี้
ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงมาก แต่ขอให้แบบมีคุณภาพเพิ่มขึ้นนะคะ จากจากจุดเดิม ให้กินน้อยๆเพราะว่า ชาวบ้านด้วยกันทุกคนเนี่ยก็คืออยากแบบอยากได้ความเสมอภาค
ว่าอยากให้เป็นเครือข่ายที่สร้างความน่าเชื่อถือให้กับบุคคลได้เข้ามา มีความสนใจที่จะต่อต้านคอร์รัปชันจากบุคคลที่มีอำนาจหรือว่านักการเมืองที่ กำลังข่มเหงประชาชนชาวรากหญ้าอย่างเราให้เราสามารถขึ้นมาต่อสู้ เพื่อที่จะเรียกร้อง
เครือข่ายที่เราจะก่อตั้งขึ้นเนี่ยจะเป็นส่วนที่จะช่วยสร้างให้เกิดค่านิยมใหม่ๆ เกิดค่านิยมการต่อต้านคอร์รัปชันขึ้นอย่างจริงจัง ให้คนในประเทศเราเห็น ชัดเจนเห็นจริงจังว่าคอร์รัปชันเนี่ยมันผิด เราควรจะต่อต้านมัน เราควรจะเห็นว่ามันเป็นสิ่งไม่ดี ครับผม
ก็อยากให้เครือข่ายนี้เป็นศูนย์กลางของการแก้ไขปัญหาต่างๆ เป็นศูนย์กลางของ อยากให้ทุกคนเชื่อว่าเข้ามาเข้ามาในที่นี่อะค่ะ มันได้รับคำตอบทุกอย่าง ทั้งการแก้ไขปัญหาแล้วก็ การ การปลูกฝัง ค่ะ
ผมอยากให้ร้านกาแฟเนี่ยครับเป็นสื่อที่เปลี่ยนโลกครับ ก็คือว่าคนที่ได้มาเข้าใช้ร้านกาแฟเนี่ยได้รู้จักว่าคอร์รัปชันมันผิด การทำแบบนี้มันผิด มันส่งผลต่อประเทศนี้ยังไง เหมือนการดูโฆษณาครับว่า ถ้าเราได้ดูมันซ้ำๆเราก็จะจำมันได้ ถ้าเราเข้าร้านกาแฟนี้ เราก็จะรู้ว่าอะไรมันผิด แล้วหลังจากนั้น การคอร์รัปชันนะครับ มันก็จะต้องแก้ที่ตัวเราก่อนเลยครับ เมื่อเรามีจิตสำนึกจากการเข้าร้านกาแฟ แก้ที่ตัวเราครับคอร์รัปชันเริ่มง่ายที่สุดแล้ว
หนูอยากให้เครือข่ายนี้เป็นเหมือนศูนย์ประสาน งานเกี่ยวกับคอร์รัปชันค่ะ คือเป็นศูนย์รับร้องเรียน แล้วก็ ทำ ด้วยอะค่ะ มันแล้วมันเป็นร้านกาแฟใช่ไหมคะ มันสามารถเข้าง่ายออกง่าย ใช่ค่ะ แต่ว่าในคำว่าร้านกาแฟนั้นมันมีความจริงจังอยู่ข้างในเหมือนกาแฟที่มีรสชาติเข้มข้นนะคะ